ทุกคน ตอนนี้อยู่บนภูเก็ตนะคะทุกคน ว้าวทุกคน ใหญ่มากนะคะ ตอนนี้ไม่เห็นอะไรเลยนะคะทุกคน
เวลา 18 นาฬิกา
แต่กี้สวัสดีค่ะทุกคนใบไม้นะคะ ตอนนี้ใบไม้อยู่ที่ภูเก็ตค่ะ
ในคลิปนี้ใบไม้เที่ยวภูเก็ต 5 วัน 4 คืนค่ะ พักโรงแรม 2 แห่งค่ะ โรงแรมแรก ชื่อ My Beach Phuket ติดทะเลที่พักได้ค่ะ จากในห้องได้ชมวิวทะเลสวยมากเลยค่ะ โรงแรมที่ 2 ชื่อ DEWA Phuket อยู่ที่ภาคเหนือใกล้อุทยานแห่งชาติสิรินาถวิวสวยมากเลยค่ะ
ที่นี่มีวัดที่ไหนต้องไปไหมคะ
วัดก็มี วัดหลวงพ่อแช่มเป็นวัดเก่าเลยครับ
อ๋อ โอ้โหโพแช่
แล้วก็จะมีวัดพระใหญ่
วัดพระใหญ่
ที่อยู่บนเขาเลย
โอ้โห
องค์ใหญ่เลยครับ
ค่ะ 你也会说中文？对，厉害厉害。 Welcome to my beach resort ตรงนี้เป็นที่นั่งทำงานค่ะ แล้วเวลาเหนื่อยเราก็ชมวิวก็สวยๆค่ะทุกคน อาบน้ำแล้วก็ชมวิวค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็นค่ะ พาทุกคนไปดื่มเครื่องดื่มที่ชั้นสูงสุดของโรงแรมนี้นะคะ Go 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 ตอนนี้ใบไม้อยู่ที่ My Lounge Sky Bar จะวิวทะเลนะคะทุกคน แล้วก็ข้างรอบๆมีภูเขาค่ะ บรรยากาศสบายมากเลยนะ อันนี้คือเครื่องดื่มของเราค่ะ อันนี้เรียกว่าสาระแหน่หรือเรียกว่ามินนะคะ ต่างกันยังไงนะคะทุกคน กลิ่นผลไม้หอมมาก สดชื่นมากทุกคน โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาทานข้าวกันนะคะ แล้วก็ จำชื่อไม่ค่อยได้ค่ะทุกคน
ชื่ออะไรนะคะ
เป็นหมี่แกงปูนะคะ
หมี่แกงปู
กะทิแล้วก็ใส่เนื้อปูจะเสิร์ฟกับ
เป็นกะทิใส่เนื้อปูหมี่แกงปูค่ะ ให้ทุกคนดู มีบะหมี่ไม่ใช่เรียกบะหมี่ อันนี้เรียกว่า ขนมจีน แล้วก็มีแกงปูค่ะ แกงปู อาหารใต้ค่ะ ไม่เคยกินค่ะ เป็นกินครั้งแรกค่ะ ออกสีเหลืองๆ กลิ่นกะทิหอมมาก หอมมัน หอมมันแบบนั้นนะ ปูเป็นออกรสชาติ กลิ่นทะเลทะเลมากเลยนะคะ
กุ้งเสียบคือกุ้งอันนี้เหรอคะ
กุ้งเสียบ กุ้งเสียบเขามีผักให้ค่ะ ผักเป็นแบบนี้ ผักเซลัดลองชิมดูเป็นกินครั้งแรกเหมือนกัน อันนี้คือผักอะไรนะคะทุกคน ทุกคนรู้จักไหมคะผักอันนี้ ไม่รู้จักวันมาไม่รู้ผักอันนี้คือชื่ออะไร แต่ลองชิมดูค่ะ ไม่หอมนะคะทุกคน หอมนะคะ รสชาติออกมาเหมือนน้ำพริกกะปินะคะแล้วก็ใบนี้อ่ะกินแล้วฝาดมากเลยอ่ะทุกคน แต่ลองเปลี่ยนเซตละดูรู้สึกเหมือนกินมะม่วงเบาแล้วก็จิ้มน้ำพริกกะปิ
ของนะคะ
หมูฮ้องรู้สึกเมนูนี้นะเหมือนคล้ายๆของอาหารไต้หวันเพราะอาหารไต้หวันก็มีแบบนี้แล้วก็เอาเนื้อสามชั้นไปตุ๋นแล้วก็ตุ๋นให้เละแล้วก็ใส่เครื่องเทศยาจีนแบบนี้ค่ะชอบเมนูนี้มากเลยนะคะทุกคนนิ่มมากเลยนะคะทุกคนละลายปากเลยนะคะเหมือนรสชาติไต้หวันนะคะทุกคนอร่อยจริงๆเหมือนรสชาติโอ้ที่บ้านเกิดโอ้อย่าร้องไห้ตอนนี้เป็นวันที่2ค่ะเมื่อกี้เนี่ยใบไม้ไปเข้าร่วมคลาสของโยคะค่ะสนุกมากเลยนะคะทุกคนกิจกรรมของที่นี่ก็จะมีโยคะด้วยแล้วก็พายเรือแล้วก็มีอันนี้ออกกำลังกายด้วยทุกคนสนใจห้ามพลาดนะคะโอเคตอนนี้เราไปทานข้าวกันนะคะเรามาลองเรือคายักค่ะ
ให้เรือตรงไปใช่ไหม
ค่ะ 对，如果要让船前进的话，左边、右边、左边。ทุกคนตอนนี้อยู่บนภูเก็ตนะคะทุกคนบรรยากาศดีมากโอ้佛祖
ของกวนอิมปู่จ้อเป็น
ศาลเจ้ากวนอินเหรอคะ
ศาลเจ้ากวนอิมปู่จ้อ
ตอนนี้อยู่ที่ศาลเจ้ากวนอินฝูโจวค่ะที่นี่ไหว้ยังไงนะอันนี้ต้องหยิบไหมนะเพราะไม่มีคนค่ะ
เรียนก่อนลูก
เอาจุดเทียนก่อนโอเคโอเคโอ้สวยมากเลยนะจับงั้นเหรอ
ขอ
เขาจับอย่างนี้แล้วก็หัวต้องชนไหมคะ
ขา ใช่
เดี๋ยวจะเทตรงนี้ค่ะเอาเรือไว้นิดหน่อยค่ะ
ก็ ได้เหลือกินเหลือใช้
อ๋อเรือไว้แล้วกลับเอากลับบ้านเหรอคะ
ไม่ตั้งนี่
เอาตั้งตรงนี้อ๋อกวยตังจี้กง
เอากระเป๋าวาง
อ๋อเอากระเป๋าวาง
แล้วก็เอ่ยชื่ออากง
อ๋อ
อากงที่กองปานเสวยสุข
อ๋ออากงจี้กง
ปานเสวย
ปังเสวยสุข
กิจการอะไรก็บอกอากงไปก่อนนี่
ค่ะ วันนี้อ๋อ
ในนี้
อ๋อ左一二三四五六七八九
叫仔的仔，叫你的你，彼你平安平安平安，不叫剔数咯，平安平安平安。
ตอนนี้เรามากินข้าวค่ะ ร้านนี้เป็นผัดไทยสะพานหินค่ะ ตอนนี้เรามาลองชิมผัดไทยกุ้งสดนะคะ แล้วก็มีผัดไทยหมูแดง สามีบอกว่าไม่เคยเห็นก็เลยอยากลอง รู้สึกว่าอันนี้ ออกแดงๆไหมคะ ใช่ไหม เพราะเมื่อกี้นะเห็นเขาราดซอสอะเป็นซอสสีแดงๆ ปกติเป็นสีแดงไหมไม่น่าจะสีแดงนะ เส้นนิ่มนะ เส้นเด้งนิ่มนะ ซอสอ่ะติดกับเส้นทุกเส้นเลยนะคะเขาคลุกอ่ะคลุกให้ ทั่วเลยนะคะทุกคนอันนี้ หอมมากแล้วก็ลองชิมกุ้งสด กุ้งสดหอมมากเลยค่ะทุกคน อันนี้ที่กินอ่ะไปมารู้สึกว่านะ เวลากินเข้าไปอ่ะ ไม่เลี่ยนมากนะคะ 1 2 3เอ๊ะถ้าเปลี่ยนมุมแบบนี้อ่ะ ตอนนี้เรามาทานข้าวเช้าค่ะ เรามา อันนี้คือถั่วนะคะทุกคนไม่เคยกิน ลองดูไหมคะถั่ว ลองชิมดู เหมือนเป็นอาหารฝรั่งเศสนะคะ อาหารอะไร อาหารยุโรปเหรอ ฝรั่งเศส อาหารไม่รู้อ่ะ ใช่ อาหารต่างประเทศ อ่านไม่ออก แบรนด์บี โอ้แล้วก็มีอิตาเลียนด้วยนะทุกคน สปาเกตตี นอกจากนี้อ่ะที่นี่ก็มีอาหารไทยด้วยนะคะ อาหารไทยอร่อยมากนะคะ เมื่อวานอ่ะพี่ๆเขาแนะนำที่นี่อาหารนะเขาอ่ะใส่ใจทำเลยแล้วมีเชฟที่เชี่ยวชาญด้านอาหารมาทำอาหารที่นี่ด้วยอะค่ะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นผัดไทย แกงเขียวหวาน สีเหลืองแดงอันนี้ชื่ออะไรนะ
แดงหรือเปล่า
สีเหลืองสีแดง คน
แกงไตปลา
ไม่รู้อ่ะแต่เมื่อวานลองชิมแล้วอร่อยมากนะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดฉลองแล้วค่ะ แล้วดีใจมากเลยวันนี้อ่ะเป็นเดือน 6 วันที่ 3 เป็น วันอะไรนะคะ วันวิชาค่ะ วันวิชาค่ะบูชาค่ะ วันวิสาขบูชา ว้าข้างในอ่ะมีพระพุทธรูป108 รูปนะคะทุกคน อยากเข้าไปเดินชมมากเลยค่ะ โอเค go go ตรงนี้เป็นหลวงพ่อแช่มเหมือนกันเหรอคะ
หลวงพ่อชะมุลี
อ๋อตรงนี้หมดเลย อันนี้ก็หลวงพ่อแช่มโอ้ อ๋อพัดยศอ๋อ ปกติถืออย่างนี้ไม่ได้ ปกติถือยังไงนะถือยังไงนะ
เออถือแบบนี้ก็ได้
ถือแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ อันนี้สวยมากนะคะทุกคน สวยสวยค่ะ
สะท้อนแสงนะต้องหันทาง
อ๋อสะท้อนแสงแบบนี้เหรอคะโอ้สวยมากค่ะทุกคน สวยๆแน่ อันนี้ วัดฉลองรถทัวร์เข้าตลอดเลยนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระใหญ่แล้วค่ะ แล้วก็วันนี้เมฆ เยอะมากเลยนะคะ
หมอก
หมอกอ่ะแล้วก็วันนี้เมฆวันนี้หมอก เยอะเรียกว่าเยอะหรือเต็ม หมอกเต็มมาก หมอกเยอะมาก ใช้คำไหนดีนะ
เยอะ
เยอะอ๋อวันนี้หมอกเยอะมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็ดูข้างบนดู ทางข้างบน ไม่แน่ใจว่าวัดพระใหญ่ถ่ายรีบถ่ายรีบ ไม่แน่ใจว่าวัดพระใหญ่ พระองค์เรียกว่าพระองค์ไหมคะ พระองค์ พระพุทธรูป พระพุทธรูปวัดพระใหญ่อยู่ข้างบนไหมคะ เพราะตรงนี้อ่ะไม่เห็นอะไรเลยนะคะ ทุกคน เหมือนทางเข้าสู่สวรรค์ไหมคะ ทุกคนดูข้างล่างน่ะต้องเป็นทะเลนะคะ ว้าวทุกคนใหญ่มากนะคะ
身体健康。
ค่ะที่นี่เขียนตรงนี้เป็นเขียนชื่อแล้วก็เขียนขอให้เป็นอย่างไรใช่ไหมคะ
เขียนแค่
เขียนชื่อ
เขียนชื่ออย่างเดียวแล้วมีคนจีนเขาเขียนขอให้มีความสุขอย่างนี้ก็ได้ไหมคะ
ชื่ออย่างเดียว
ใช่เขียนอะไรก็ได้
ค่ะ เขียนอะไรก็ได้
สิ่ง
คืออะไรนะ
ความจริงที่แน่นอนก็คือ
ค่ะ
สิ่งทั้งหลายไม่มีตัวตน
คือศูนย์เหรอ
เออสุญญตา
ตอนนี้ไม่เห็นอะไรเลยนะคะทุกคน วันนี้เป็นใบไม้มาเที่ยวภูเก็ตวันที่3ค่ะทุกคน พาทุกคนรีวิวโรงแรมนี้ค่ะ ปี ว้าวทุกคน ว้าววิวสวยมากเลยนะคะ ตรงนี้ต้องดูตรงนี้มีต้นไม้ด้วยนะคะ ต้นไม้แล้วก็มีต้นมะพร้าวด้วยค่ะทุกคน นั่งตรงนี้แล้วพักผ่อน โอ้สบายมาก โอเค 1 2 3 ฮายเชิญเข้าเชิญเข้า ตรงนี้ ว้าวข้างในบรรยากาศดีมากเลยนะคะ จากข้างล่างถ่ายไปข้างบน มีขนมต้อนรับค่ะทุกคนตรงนี้ เหมือนไปเที่ยวฮันนีมูนมากเลยนะคะทุกคนตู้มินิบาร์ มีแก้วแล้วก็มีขนมตรงนี้ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์โค้กแล้วก็น้ำผลไม้ เราพาทุกคนมาดูข้างนอกอีกที่นี่มีประตูเยอะมากนะคะทุกคนนี่เป็นสระว่ายน้ำค่ะ อันนี้เป็นขนุนเนี่ยแล้วก็อยู่เป็นต้นเตี้ยโอ้โห ตอนหนึ่งไป บ๊ายบาย ตอนนี้เราจะไปเดินเที่ยวที่ทะเลค่ะ เป็นต้นไม้แล้วก็ถนนค่ะทุกคน นี่ ทุกคนดูต้นไม้แล้วดูทะเลแล้วบรรยากาศดีมากเลยอ่ะว้าแล้วก็ที่นี่อ่ะใกล้โรงแรมมากเลยนะข้ามถนนมาก็ถึงแล้วถึงทะเลค่ะ และที่นี่มีคนเล่นอันนี้ด้วย ไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรมีเล่นอันนี้ ทุกคน ต้นใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ทุกคนตลาดใกล้ๆมากเลยนะคะทุกคนทุกคนอันนี้คืออะไรนะคะไม่เคยกินนะ อันนี้เขาเป็นแบบสีเหลืองๆค่ะทุกคน อันนี้ชื่อเมี่ยงอ่อนเมี่ยงอ่อน เมี่ยงอ่อนคือผักหรือเป็นที่งานนี้เป็นผักหรือถั่วเหรอคะถั่วน่าจะเป็นถั่วนะ ตอนนี้เรามาทานข้าวกันนะคะตอนนี้เป็นบรรยากาศโรแมนติกมากๆเลยค่ะแล้วก็มีแกงเขียวหวานแล้วก็มีเหมือนมี ต้มยำกุ้งโอ้น้ำลายไหลมากเลยนะคะทุกคนอันนี้แล้วก็มีอาหารเยอะมากเลยนะคะ โอเค งั้นเราทานข้าวก่อนนะคะบ๊ายบาย good night good morning ค่ะทุกคนวันนี้เรามี floating breakfast แล้วก็เรามาถ่ายข้าวถ่ายหน้า แล้ววันนี้อาหารเช้ามีของหลากหลายมากเลยนะคะมี น้ำมะพร้าวขนมปังแล้วก็โยเกิร์ตแล้วก็ผลไม้ต่างๆและขนมปังค่ะทุกคนขนมปัง ว้าหอมมากเลยค่ะทุกคนโอ้ทุกคนแล้วก็รีบผักไป ผักไป พาทุกคนเดินเที่ยวรอบๆนี้ค่ะก็มีปลูกต้นไม้อยู่รอบๆตรงนี้แล้วก็ ที่นอนที่ห้องอ่ะก็จะเป็นแบบหนึ่งหลังหนึ่งหลังแบบนี้ค่ะแล้วก็เวลาเดินแล้วอ่ะรู้สึกชิลๆค่ะ สระว่ายน้ำสวยมากเลยถ้ามองไปตรงนู้นมีวิวเป็น ต้นไม้สูงๆแล้วก็วันนี้อากาศดีมากที่มีนวดสปาด้วยนะคะเมื่อกี้เนี่ยใบไม้มานวดแผนไทยค่ะสบายมากเลยนะคะทุกคนที่นี่เป็นอุทยานแห่งชาติสิรินาถค่ะแล้วก็ตรงข้างหลังตรงนั้นเป็นหาดนายานะคะโอ้สวยจริงๆสวยจริงๆเมื่อกี้ใบไม้ไปตรงนู้นถ่ายรูปสวยมากเลยนะคะทุกคนให้ทุกคนดูวิวตรงนี้ ตรงนี้โอ้สวยๆเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ใบไม้ถึงตลาดนัดหลาดใหญ่แล้วค่ะใบไม้เจอน้ำลำไยสีเข้มมากเลยค่ะทุกคนปกติออกเหลืองๆอันนี้ออกเขียวๆอ่ะทุกคน แค่หนึ่งเอาหนูเอาหนึ่งถ้วยหนึ่งกล้วยใช่ใช่ค่ะอันนี้ ค่ะ ออกหวานหอมหวานหอมเลยชื่ออะไรนะ
ไม่ใช่
กุ้ยช่ายทอดทุกคนกุ้ยช่ายทอดก็ชอบด้วยนะคะอร่อยอร่อย อันนี้อ่ะ ไม่เหนียวมากนะทุกคนเป็นที่เขาแป้งอ่ะไม่ได้ใส่เยอะมากแล้วก็เวลากินอ่ะไม่เหนียวติดฟันเลยนะคะเป็นที่แบบฟูๆแล้วเข้าไปแล้วก็กินได้มีกล้วยช่าย ด้วยนะคะทุกคนอันนี้ ดีดี ใช่ไหม
ใช่ร้านนี้
ร้านนี้เลยนะคะทุกคน ทุกคนดูซอสอร่อยมากแนะนำซอสด้วยใบไม้ได้ยินว่าอาหารที่ตลาดนี้ของอร่อยเยอะมากเลยนะคะไม่รู้จะเลือกอะไรกินเลยอ่ะทุกคนของเยอะมากสนใจทุกอย่างเยอะมากเลยอ่ะ หมูกรอบมาชิมดู เนื้อนุ่มแล้วก็หนังกรอบเป็นไม่ใช่เป็นแบบเหนียวๆอย่างนั้นนะอร่อยนะคะทุกคนอันนี้ ตอนนี้ใบไม้มาลองชิมขนมอาโปงค่ะที่นี่ร้านนี้ ไม่เคยชิมเขาบอกว่าเป็นขนมที่ขึ้นชื่อของภูเก็ตค่ะ โอ้ เป็นแป้งแล้วก็มี ข้างในนี้ กรอบๆอร่อยนะเหมือนกินขนมเบื้องของอันนั้นกรอบๆอันนั้นด้วย ช่วงไต้หวันก็มีคล้ายๆแบบนี้นะ ทุกคน6 โมงแล้วค่ะทุกคนเคารพธงชาติ
เวลา 18 นาฬิกา
ตอนนี้จะกลับกรุงเทพแล้วค่ะทุกคน เครื่องบินออก 11:45 น.ค่ะ ครั้งนี้มาเที่ยวภูเก็ตสนุกมากเลยนะคะ ไป เมืองเก่า แล้วก็ไหว้พระ แล้วก็ไปโรงแรม The Beach Resort แล้วก็กับ DEWA Phuket ค่ะรู้สึกสนุกมากเลยค่ะ นี่ใบไม้มาภูเก็ตพัก2โรงแรมนี้ อยู่ที่ภาคใต้กับภาคเหนือค่ะ ไปสนามบินนะคะ ที่นี่ใกล้สนามบินมากเลยนะคะ เดินทาง 10 นาทีค่ะ โรงแรมมีบริการรับส่งไปที่สนามบินค่ะรู้สึกท่องเที่ยวครั้งนี้คุ้มมากเลยรู้จักภูเก็ตแล้วก็ได้ชิมอาหารที่นี่ด้วยและได้พักโรงแรมที่บรรยากาศดีๆค่ะโอเคค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องใบไม้ด้วยนะคะอย่าลืมติดตาม Facebook กับ Instagram ของใบไม้ด้วยเราเจอกันคลิปต่อไปค่ะ再见。